คุณเคยรู้สึกไหมคะว่า บางครั้งชีวิตเหมือนดึงคุณเข้าไปชนกับกำแพงโดยที่คุณไม่ได้ทันตั้งตัว ความเจ็บปวดบางครั้งมันหนักหน่วงเหลือเกิน จนแทบจะลุกขึ้นไม่ไหว ไม่ว่าจะเป็นความล้มเหลว ความผิดหวัง หรือแม้กระทั่งแต่ความสูญเสีย มันทำให้เราอยากจะหนี อยากจะหยุด แต่ฉันอยากจะบอกคุณว่า ความเจ็บปวดนั้นไม่ได้มาทำร้ายหรือทรมานคุณ แต่มันมาท้าทายคุณให้คุณได้พบศักยภาพที่แท้จริงของตัวคุณเองค่ะ ความเจ็บปวดเหมือนเสียงกระซิบในจิตใจ ทุกครั้งที่คุณเจ็บปวด ลองฟังมันสักนิดนึง ฟังสิ่งที่มันกำลังบอกคุณ ความเจ็บปวดมักจะเป็นสัญญาณเตือนว่าคุณกำลังอยู่บนเส้นทางที่ต้องเปลี่ยนแปลง หรือบางครั้งมันกำลังชี้ให้คุณเห็นบางสิ่งที่คุณมองไม่เห็นด้วยตาเปล่า คนที่ประสบความสำเร็จสูงสุดไม่ใช่คนที่ไม่เคยล้มเหลวมาก่อน แต่เป็นคนที่ใช้ความล้มเหลวและความเจ็บปวดนั้นเป็นแรงผลักดันให้ก้าวต่อไปข้างหน้า แต่พลังจากความเจ็บปวดนั้นไม่ได้มีทิศทาง หากว่าไม่มีวัตถุประสงค์หรือ purpose สิ่งนี้คือเหตุผลที่ชัดเจนในการเดินต่อไป วัตถุประสงค์คือเหตุผลที่ทำให้คุณไม่ท้อแท้ แม้ว่าคุณจะรู้สึกเหมือนโลกมันพังทลายอยู่รอบตัวคุณ วัตถุประสงค์ไม่จำเป็นจะต้องเป็นเป้าหมายใหญ่โตหรือหรูหรา แต่เป็นเหตุผลที่ทำให้คุณลุกขึ้นได้ในทุกๆเช้า เป็นสิ่งที่ทำให้คุณอดทนในวันที่คุณเหน็ดเหนื่อยมากๆ เป็นสิ่งที่ทำให้คุณยังเชื่อมั่นในตัวของคุณเอง แม้ทุกอย่างรอบตัวคุณจะดูเหมือนล้มเหลวไปหมด การค้นหาวัตถุประสงค์เริ่มต้นง่ายๆค่ะ จากคำถามในตัวของคุณเองว่าอะไรคือสิ่งที่คุณรักและคุณอยากจะทำ อะไรคือสิ่งที่ทำให้ชีวิตของคุณมีความหมาย เมื่อคุณหาคำตอบได้ ความเจ็บปวดทุกครั้งจะกลายเป็นเหมือนเชื้อเพลิง มันจะเป็นแรงผลักดันให้คุณได้พัฒนาตัวเอง ปรับตัวและเติบโตค่ะ มีเรื่องราวของคนคนหนึ่งนะคะ ชื่อว่าโทนี่โรบิน ในวัยเด็กเขาเติบโตมาด้วยความยากจนค่ะ แต่เขาใช้ความเจ็บปวดนั้นเป็นแรงผลักดัน และสุดท้ายเขากลายเป็นหนึ่งในผู้สร้างแรงบันดาลใจที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกค่ะ หรือแม้กระทั่งตัวของคุณเอง ลองย้อนกลับไปดูสักนิดนะคะ ทุกครั้งที่คุณล้ม ทุกครั้งที่คุณเจ็บปวด ทุกครั้งคุณเรียนรู้อะไรบ้าง คุณแข็งแกร่งขึ้น ฉลาดขึ้น และเข้าใจชีวิตของคุณมากขึ้นใช่ไหม เมื่อความเจ็บปวดและวัตถุประสงค์มาเจอกันค่ะ ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือความสำเร็จหรือ success ซึ่งความสำเร็จนี้ไม่ได้หมายความเพียงแค่เงินทองหรือชื่อเสียง แต่คือชีวิตที่เต็มไปด้วยความหมาย ความรู้สึกที่ว่าคุณได้เรียนรู้อะไรจากความเจ็บปวดของคุณ ซึ่งความเจ็บปวดนั้นไม่ได้สูญเปล่าไปเลย คุณได้ใช้มันสร้างสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่าเดิมด้วยซ้ำ ลองมองรอบๆตัวคุณดูนะคะ ทุกครั้งที่คุณล้มเหลวคุณเจ็บปวด หากคุณย้อนกลับไป คุณจะเห็นว่ามันไม่ได้ทำร้ายคุณเลย แต่มันทำให้คุณเข้มแข็งขึ้น ฉลาดขึ้น เข้าใจชีวิตของคุณมากขึ้น คนที่ประสบความสำเร็จสูงๆไม่ได้โชคดีโดยบังเอิญค่ะ พวกเขาเจ็บปวด พวกเขาล้มเหลว แต่พวกเขาไม่เคยลืมเหตุผลที่ทำให้พวกเขาต้องลุกขึ้นสู้อีกครั้งค่ะ ทุกครั้งที่คุณเจ็บปวดจงอย่าหนีจากมัน อย่าปฏิเสธมัน จงถามกับตัวเองว่า ฉันเรียนรู้อะไรจากสิ่งนี้ คำถามนั้นจะช่วยให้คุณเข้าใจความเจ็บปวดและวัตถุประสงค์ของคุณได้ เมื่อคุณเข้าใจแล้ว คุณจะเริ่มใช้ชีวิตด้วยความตั้งใจ มองทุกอุปสรรคเป็นเหมือนบทเรียน และทุกความผิดพลาดเป็นเหมือนก้าวหนึ่งสู่ความสำเร็จของคุณเท่านั้น ชีวิตไม่จำเป็นต้องราบรื่นนะคะ ความสำเร็จไม่เกิดจากโชค แต่เกิดจากความกล้าที่จะเผชิญความเจ็บปวด และความชัดเจนของวัตถุประสงค์ในการที่จะประสบความสำเร็จ นี่แหละคือสิ่งที่คุณสร้างขึ้นได้ด้วยมือของคุณเอง ด้วยหัวใจที่ไม่ยอมแพ้ ด้วยจิตวิญญาณที่รู้ว่าความเจ็บปวดคือบทเรียน ทุกความล้มเหลวคือแรงผลักดัน ทุกความตั้งใจคือก้าวสู่ความสำเร็จ ดังนั้นทุกครั้งที่คุณเจ็บปวดจงถามกับตัวเองนะคะ ฉันเรียนรู้อะไรจากสิ่งนี้ เมื่อตอบได้แล้ว ความเจ็บปวดจะกลายเป็นวัตถุประสงค์ จะกลายเป็นแสงสว่าง จะกลายเป็นความสำเร็จ และความสำเร็จจะกลายเป็นรางวัลที่คุณสมควรได้รับค่ะ จำไว้ว่าชีวิตไม่ได้รอให้ทุกอย่างสมบูรณ์แบบก่อนนะคะ ถึงจะเริ่มเดิน แต่คุณสามารถเริ่มใช้ความเจ็บปวดเป็นพลังและวัตถุประสงค์เป็นทิศทางได้ตั้งแต่วันนี้ ความสำเร็จไม่ใช่ปลายทางค่ะ แต่เป็นเส้นทางที่คุณก้าวเดินด้วยความตั้งใจ ความพยายาม และความหมายที่คุณสร้างขึ้นมาค่ะ ทุกครั้งที่คุณเจ็บปวด อย่าลืมถามตัวเองว่า ฉันเรียนรู้อะไรจากสิ่งนี้ คุณเห็นไหมคะ ทุกความเจ็บปวด ทุกความล้มเหลว ไม่ใช่สิ่งที่ทำร้ายคุณ แต่เป็นสิ่งที่หล่อหลอมคุณให้เป็นเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดของคุณเองค่ะ เจ็บวันนี้เพื่อเติบโตและชัยชนะในวันหน้า ทุกความล้มเหลวคือก้าวสำคัญที่สอนให้คุณแข็งแกร่ง และต่อจากนี้มาใช้ชีวิตอย่างตั้งใจในแบบของคุณกันนะคะ
ทุกเรื่องเล่ามีพลังเสมอ ถ้าคุณไม่อยากพลาดแรงบันดาลใจ และมุมมองใหม่ๆในการใช้ชีวิต อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน และแชร์ให้เพื่อนๆทุกคนได้ฟังกันนะคะ แล้วเรามาสร้างพลังใจไปด้วยกันค่ะ